ทำนายความฝัน เลขนำโชค ฝันเห็นโจรลักพาตัวคนอื่น ฝันเห็นโจรลักพาตัวคนอื่นในที่นี้ ท่านอาจจะรู้สึกเป็นกังวล รู้สึกไม่ปลอดภัย ฝันเห็นโจรลักพาตัวคนอื่น ท่านจะรู้สึกเครียดวิตกกังวล รู้สึกไม่สบายใจ รู้สึกว่าน่าจะเป็นฝันไม่ดี ก็เลยเข้ามาดูคลิปของอาจารย์เอ๋ เพื่อดูว่า ฝันเห็นโจรลักพาตัวคนอื่นเนี่ย มันเป็นฝันดีหรือฝันไม่ดี ความหมายในเชิงจิตวิทยา การที่ท่านฝันเห็นโจรลักพาตัวคนอื่นในที่นี้แปลว่ามีบางอย่างหรือใครบางคนเนี่ยที่ชอบทำตัวเจ้ากี้เจ้าการ มีใครบางคนทำตัวควบคุมชีวิตคุณ ในเชิงจิตวิทยาเนี่ยการฝันเห็นโจรลักพาตัวเนี่ยแปลว่ามีใครบางคนน่ะกำลังควบคุมและบังคับชีวิตคุณอยู่ คุณรู้สึกกดดัน คนที่ฝันว่าเอ่อโจรอ่ะ โจรคนคนที่คนที่ฝันเห็นโจรลักพาตัวคนอื่นในที่เนี้ย อาจจะแปลได้ว่าท่านรู้สึกกดดัน ไม่อยากจะทำในสิ่งที่เขาบังคับเหมือนสิ่งที่บังคับคุณอยู่เนี่ย หรือสิ่งที่ควบคุมคุณอยู่เนี้ย อาจจะหมายถึงเจ้านาย หน้าที่การงาน พ่อ แม่ ฝันเห็นโจรลักพาตัวเนี่ยอาจจะหมายถึงคุณรู้สึกว่าตัวเองไม่มีความสุข ไม่อยากทำในงานที่ตัวเองทำอยู่ สะท้อนถึงความเครียดความกังวลใจ กลัวว่าตัวเองจะสูญเสียอิสรภาพ บางครั้งก็อาจจะเป็นการเตือนใจลึกๆว่า ตอนนี้คุณกำลังถูกบังคับให้ทำในสิ่งที่ตัวเองไม่อยากทำ หรือการกักขังเนี้ยเป็นภาระหน้าที่ เป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ ในตำราโบราณเนี่ย ฝันเห็นโจรลักพาตัว แปลว่าจะได้ข่าวดีที่ไม่คาดคิด ความวิตกกังวลจะคลี่คลายไปในทางที่ดี เลขนำโชค เจ็ด สอง สอง เจ็ด ทีนี้เรามาดูไพ่ออราเคิลทำนายกันนะคะว่า ฝันเห็นโจรลักพาตัว ฝันเห็นโจรลักพาตัว แปลว่าอะไร ฝันเห็นโจรลักพาตัว ผู้อื่น ฝันเห็นโจรลักพาตัวผู้อื่นนี้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ อยากจะให้ท่าน ทำบุญให้ค่ะ ให้ทำบุญให้เทวดาประจำตัว ทำบุญให้พระศิวะ พระแม่อุมา เทวดาประจำตัว ท่านที่เคยทำแท้งมาก่อนเนี่ย สำหรับท่านที่เคยทำแท้งมาก่อนเนี่ย ให้ทำบุญให้ผีเด็กทำแท้งด้วย ฝันเห็นโจรลักพาตัวคนอื่น ท่านควรจะทำบุญให้เจ้ากรรมนายเวร ผีเด็กทำแท้ง ช่วงเนี้ย ท่านน่ะมีความทุกข์และไม่ค่อยสบายใจเท่าไหร่ มีคนมองว่าท่านเนี่ยเป็นแกะดำทำตัวไม่เหมือนชาวบ้าน แต่ท่านน่ะเป็นคนรักลูกรักครอบครัว ให้ระวังคนที่ เข้ามาหาอย่างเป็นมิตร แต่ต่อหน้าพูดจาดีไปงั้นแหละ แต่ลับหลังเนี่ยก็นินทาว่าร้าย ทำให้ท่านเนี่ยเป็นทุกข์ รู้สึกเป็นกังวล รู้สึกเครียด เท่าที่ดูจากในไพ่เนี่ยแปลว่าท่านมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยให้การคุ้มครองดวงชะตาค่ะ แต่ช่วงนี้ถือว่าคุณดวงตกนะ เหมือนคนน่ะจมน้ำ ควรจะทำบุญเนี่ย ควรจะไปทำบุญที่วัด ปิดทองหลังพระ ฝันเห็นโจรลักพาตัวคนอื่นเนี่ย ตัวคุณน่ะดวงไม่ค่อยดี อาจจะมีเคราะห์นะเนี่ย มีเคราะห์เรื่องการเจ็บไข้ได้ป่วย ควรจะทำบุญให้ท่านเจ้ากรรมนายเวรค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอให้ท่านโชคดี